โอ้ ขับเร็วๆ เอาแล้วหยิบใบไม้มาทำไมล่ะลูก ผู้โดยสารนี่แบบทะมนมากเลย
ผู้โดยสารนี่โอ้โหไม่ให้จับอีกต่างหาก
ไอเดียแล้วครับแล้ว
ไอเดียเลี้ยวเลยลูกเลี้ยว โตไม่เอาลูก
ไอเดียนี่ก็เห่อเล่นใบไม้อย่าง
อย่างนี้เยอะไม่ได้น้องนั่ง
โอ้โหโหหักเลี้ยวใหญ่เลย
น้องขับใหญ่
โอ้ เด็กผู้ชายกับรถนี่น่าจะเข้ากัน
ได้
เอา โอ้โหมันนะเนี่ยลม
เต้นด้วยสงสัยถูกใจ
ถึกใจ
ขับไปเลยค่ะโอ้ยเลี้ยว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 โอ้ยเดี๋ยวพวงมาลัยหลุดคามือ เจ้นี่เขาใจกล้าเขาเล่นอะไรเขาเล่นฮอร์โมนเล่นแบบเป็นผู้ชาย
ใจกล้าเอา เหรอ หาอะไรคะลูก
เจ้ถ้าหล่นมายายไม่โอนะคะ ยายบอกก่อนนะคะว่าถ้าหล่นมายายไม่โอนะคะ
ขับรถสิลูกแล้ว
ไอเดียเลี้ยวค่ะเลี้ยว
ถ่ายไว้ตอนโตแล้วค่อยมาดู
เลี้ยวค่ะเลี้ยว
<laughs> หายเบื่อละ เห็นพี่เขายืนกันอยากยืนบ้างอะดิ ฮะ <laughs>
นี่เขาจะติดเสียงตามสายอ่ะ
อ๋อไม่รู้